ปลาร้าเรียบร้อย ใส่แล้วเด้อใส่แล้วเด้อจ้าใส่แล้วพี่บุญไอ้บุญนะคะใส่แล้วใส่ให้แล้วเด้อ สวัสดีจ้าอาจารย์โอ้ยเลิก13วันที่13เมษา อ๋อเล่นวันที่13โอ้ยจะได้รู้จะได้รู้เนาะ จะได้รู้จะได้โทรไป ให้ละให้พรอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ทางบ้านเนาะ จะได้โทร จะได้โทรเดี๋ยวใส่ให้ผสมพี่บุญพิมพ์มาเลยจ้าพี่บุญไอ้บุญไอ้บุญเจ้าพิมพ์มาเลยจ้าเจ้าได้หรือยังเจ้าได้แล้วไป อันประแจไอ้เจ้าได้ประแจแล้วไปเจ้ากดไลค์มาเลย กดไลค์มาเลยจ้าสวัสดีจ้าสันพี่สมใจ จากสาวน้อยนะคะ พี่รัตสตอรี่ สวัสดีค่ะพี่รัตสตอรี่หัวเราะมาหน้าเขียวนะคะพี่รัตสตอรี่ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีน้องแมมตากผ้าเสร็จแล้วไป สบายดีบ่าวน้อยเอ้า ไปเนาะสบายบ่าวน้อยที่ใส่แล้ววันนี้สบายดีสาวน้อยอ๋อเอ้ยดูคนเดียวว่าสันอ่านใหม่อ่านเบิ่งในเด้อว่าสันเห็นอยู่บ่ว่าสัน มันตามันเบอร์บรรดาสันเป็นเลี้ยวสบายดีสาวน้อยสตอรี่นะคะจากพี่สมใจจ้ามาแล้วจ้าจะน้องแมมบอกฟ้าวมาเลยว่าจะตากผ้าฝนตกมาจ้าตากผ้านะเอาไว้ที่ลมๆเด้อเดี๋ยวจะลืมไปเก็บผ้าแล้วเปียกอลาดเด้อน้องแมม พี่สมใจ สวัสดีจ้าจากน้องแมมนะคะสมใจสบายดีจาก พี่บุญนะคะ น้องแมมสบายดีจากพี่สมใจนะคะบ่าวรัตสวัสดีค่ะจากสาวน้อยสตอรี่จ้ากว่าจะได้ตากผ้าหนูก็เหนื่อยเลย <laughs> ทำอะไรกว่าจะได้ตากผ้าเหนื่อยเลยลืมโอ้ยนั่นแหละอย่าลืมอยากกินลายเด้อกาแฟที่แกลืมมานะ ลืมตากผ้าแน่ลืมกดไลค์ให้แน่ว่าจัน ทิมซะเด้อกาแฟห่อนั่นนะซองนั่นนะ อย่ามากินอีกเด้อลืมทั้งตากผ้าลืมทั้งกดไลค์ไปแต่ทุกซองบ่เอาเด้อ <laughs> บ่เอาเด้อจ้าพี่บุญสบายดีจากพี่สมใจนะคะพี่รันก็โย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 ว่าซะเด้อสาวน้อยดีครับจากพี่รัตนะคะ เออ สวัสดีนะคะจากพี่รัตจ้า ต้องขับรถไปจังหวัดตากเพื่อที่จะเอาผ้าไปตากอ้าวอ้าวอ้าวมาเล่นมุกมาทีเล่นมุกปณีสาวน้อยของเราโอ้ยน้องแมมน้องแมมเล่นมุกพะนะ ต้องไปจังหวัดตากพะนะ ก็นั่นนะดิพี่ว่าทำไมหายไปนานจัง ไปจังหวัดตากนี่เอง กว่าจะได้ตากผ้าก็เหนื่อยเนาะต้องนั่งรถไป ดีนะไม่เลยไปเลยอ่ะยังไปถูกจังหวัดตากอยู่เด้อ ถ้าเลยไปเลยนี่ <laughs> ย้อนมาตากก็อยู่คนละทางเด้อน้องแหมม ทางนี้ท้องฟ้า ครึ้มๆคือกันจ้าอ๋อใช่ไหมพี่ สาวน้อยทีนี้โอ้ยนี่ครึ้มๆฟ้าร้องอีกต่างหากแต่ไม่ตกจ้าไม่ตกเลย ไม่ตกทางยโสธรตกไหม พี่รัต พี่รัตพี่รัตฝนตกไหมพี่ทางยโสธรขอบคุณนะคะหัวใจกดกดสวัสดีค่ะ จาก อะไรอย่างน้อจากกะ จากไออย่างน้อพี่จ๋า สวัสดีค่ะโอ้ยคนพี่จักรินใช่ไหมคะ25เลิฟอาจารย์ขอบคุณมากๆนะคะ หัวใจกอดกอดสามกอดมาค่ะทำงานจ้ายังไม่ว่างอ้าว ฟ้าวนะฟ้าวว่างเด้อ เด้อฟ้าวว่างเด้อจ้าฟ้าวว่างมาจ้ามาคุยกับสาวต้นหลิวเด้อจ้าเด้อฟ้าร้องครึมๆต้นหลิวก็กลัวเน็ตจะไปเด้อค่ะคนเดินทางฟ้าวมาจ้าฟ้าวมาจ้า ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจต้นหลิวเนาะทำงานนี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะคนเดินทางขอบคุณค่ะพี่รัตสู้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 อะไรเอ้า อย่างเนาะทำไมเป็นสีฟ้าแล้ววันนี้